เพราะว่าอ่าเราก็มาถ่ายมาทำนะครับ วันนี้ก็ได้หลายคลิปอยู่ ก็คงจะกลับไปลงคลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็คงจะเดินทางมาใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปส่งน้องน้ำซาเวีย น้องน้ำสุยหลุยตุ้ยก่อนนะครับ เพราะว่าน้องเขาอยู่กับผมหลายวันแล้ว คุณพ่อคุณแม่เขาก็ตามแล้วล่ะนะอืมถามว่ารักไหมก็รักอยู่แหละ แต่ว่าน้องดื้อนะ
ช้างเหรอ
<laughs> นะครับนะดูน้องนอนน้องนอนไม่หลับน้องนอนน่ารักมากเลยนะใครอยากมาเห็นจริงๆผมบอกเลยถ้าเห็นภาพจริงๆคุณจะบอกว่าน่ารักมากถอยนิดนึงนะครับถอยนิดนึงนะครับอ่าน้องน้องน้องไม่เป็นไรครับน้องใจดีครับแต่ว่าเอ่อน้องก็แบบนี้แหละครับไม่มีอะไรนะครับอ่าอ่ากล้วยกินไม่ได้ครับกินไม่ได้ครับเพราะว่าคุณหมอเขาควบคุมอยู่ครับเพราะว่าแตงกวามันจะมีน้ำเยอะมันจะทำให้เพิ่มน้ำนมเนี่ยอืมเพราะว่าตอนนี้นมไม่พอก็จะมีนมเสริมซึ่งซึ่งช่วยกันซื้อนมได้นะครับทางด้านนู้นนะครับเพราะว่าไม่รับบริจาคนมข้างนอกเนื่องจากว่ามันอาจจะใช่ครับนมเสริมของช้างซึ่งเป็นนมของเด็กแรกเกิดอ่าตรงนู้นนะตรงนู้นไปไปนี่ได้เลยครับเดี๋ยวคุณหมอเนี่ยคุณหมอพลอยก็จะดูแลเองครับคุณหมอก็ใจดีอ่าไปทำบุญตรงนั้นได้เลยครับวัดสันน้องได้เลยวัดนมได้เลยครับเนี่ยนั่นไปซื้อนมแล้วเห็นไหมนะก็มีนมเสริมนะครับไม่ต้องมาผ่านผมนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเราทำเรื่องช้างแล้วเราไม่ขอเกี่ยวข้องใดๆไม่ว่าจะโอนทางใดทางใดก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นทีมงานแอดมินเราเท่านั้นนะครับเออเป็นทีมงานแอดมินเราเท่านั้นนอกนั้นผมไม่รับผิดชอบใดๆนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาเองนะเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยไม่ไกลนะครับปักหมุด จี พี เอส มาเลยนะปักหมุด จี พี เอส ที่ปะเนียดคลองช้างอยุธยาเดี๋ยวสักพักก็คงจะต้องเดินทางกลับบ้านนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะนะครับเดินทางกลับบ้านแล้ววันนี้นะครับก็มาให้ดูนะครับช้างแฝดนะครับเชือกแรกของโลกนะครับช้างแฝดช้างแฝดนะครับซึ่งอ่าเป็นช้างเป็นลูกสาวของคุณหมอพลอยนะนะครับคุณหมอพลอยนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับน้องน่ารักมากเลยนะครับเพื่อนๆก็มาดูกันนะครับมาดูกันมาดูกันได้ทุกวันนะครับเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วก็คงจะลงคลิปซึ่งลงคลิปเยอะมากเลยนะครับอ่าพี่มุ้ยพี่ตั้มเหนื่อยกว่าพวกเราค่ะอ๋อ นะครับอีหยังวะ นะครับวันนี้ก็ได้ถ่ายทั้งวันแหละเพราะเดี๋ยวจะหมดเวลาก็ เออจะหมดเวลาแล้วก็จะเดินทางกลับก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากัน ต้องไปชุมประชุมกันนะครับเดี๋ยวไปคุยเล่นกันในกลุ่มเนาะ เออ พวกเราทำด้วย ใจ เห็นแล้วมีความสุขอืม นะครับเพราะเราไปไหนไม่มีใครมาตำหนิมาว่าเรานะครับ เออทุกสิ่งทุกอย่าง คือ เราโชคดีอย่างหนึ่งนะครับเป็นช่องที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้วก็ เป็นช่องที่มีพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับคอย อ่าให้เราอยู่ในกรอบนะครับอยู่ในกรอบของความถูกต้องนะครับแล้วเราก็ สร้างความ สุขทางด้านโซเชียลให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ สร้างความสุขให้พี่น้องคนบางทีก็เราเล่นกันบ้างหยอกกันบ้างบางทีก็โม้บ้างนะ เออเราก็เล่นกันสนุกสนุกกันทุกวันนะครับแต่วันหนึ่งเราก็พาที่ไหนมีช้างสวยช้างงามช้างหล่อเราพาไปดูนะครับ เราพาไปดูเราให้ความสำคัญกับช้างทุกเชือกนะครับแล้วก็ ภาคภูมิใจมากเลยพี่น้องชาวสุรินทร์วันนี้มาอยู่กรุงเทพนะก็มาคุยมาทักกับเราด้วยนะเออ เนี่ยถามว่าพี่ตั้มเออพี่มี เอ่อ อะไรนะเขาเขาไปตามตูลูอ่ะนะเขาไปตามตูลูนะครับ เออ ก็ดีใจมากนะครับที่ เออเขาเรียกอะไร บุญบารมีช้างอะเนาะ ซึ่งทำให้เราได้มีคนรู้จักเยอะมากเลย นะครับอ่าส่วนสำคัญมันก็เป็นทีมงานพวกเรานะครับแล้วก็พี่จ๋าด้วยคนหนึ่งนะครับ ค่าเสื้อน้องติ๊กโอนให้แล้วค่ะเอ้าเหรอ อ๋อคุณน้ำช่วยพี่ตั้มได้มากโอ้โห อยากจะร้องไห้คำนี้ วิดีโอเพิ่งอัดเองอยู่แป๊บๆ <laughs> คือช่วยมากเลยนะ ถ่ายแต่ตัวเองไม่เคยถ่ายให้หรอกไม่เคย ไม่เหมือนไม่ใหม่เลย เริ่มคิดถึงไอ้กี้แล้วเนี่ย เออ ไอ้กี้นี่วิ่งตูดบิดเลยไอ้กี้อ่ะ พี่มุ้ยไปเคลียร์ไอ้พี่แดงไปเคลียร์ไอ้ไอ้กี้หน่อยนะ มันหยุดได้วันวันเสาร์ บอกให้มันหยุดวันอาทิตย์ด้วยเดี๋ยวจะจ้างมันหยุด แต่ไม่มีตังค์จ้างมันนะ <laughs> ให้มันหยุดเสาร์อาทิตย์ไงแล้วผมจะ วันเสาร์พวกพี่ๆมาใช่ไหมแล้วผมก็จะค้างที่คืนคือวันที่ต่อไปเลยไง เออแล้วไปหาอะไรกินกัน นะครับ น่ารักมากเลยนะครับมาดูช้างที่พะเนียดช้างอยุธยานะครับ น่ารักจุใจนะครับดูเขานอนดิ เพิ่งจะมีวันนี้นะที่เขานอนกันแบบนี้นะ เพิ่งมีวันนี้นะเพื่อนๆนะ คุณหาไม่ได้ละนะวันนี้วันนี้เขานอนกัน โอ้ยน่ารักมากเลยตื่นแล้วตื่นแล้วตัวเล็ก อู้อ่ะนั่นนั่นนั่นไอ้ตัวเล็กตื่นแล้วดูเสียงดูเสียงยังกับสิงโตเนี่ยโฮกโฮกเลย ดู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  นะ โอ้ยมันสิงโตเลย
ลุกไม่ไหวพี่หนุนตูดไว้
โอ้ยโอ้ยลุกได้ลุกได้อยู่
พี่ดันตูดไว้
เอ้ยเสียง เสียงแบบนี้นะชัดเลยนะเสียงคำรามแบบนี้นะ ช้างนี่นะบางนั่นเสียงแหลมเปียดเลยอันนี้เสียงคำรามแบบ เสียงคำรามใหญ่มากเลยตัวแค่นี้นะ เออตัวแดงแป๊ดเลย นะฮะ เออตัวแดงมากเลย นะครับ
มาเล่นของช้างนะครับ
นะ แล้วก็เขาสวยมากด้วยนะเพื่อนๆนะ เอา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  ง่วงนอนง่วงนอน ง่วงนอนง่วงนอน
ลูกอะถอยโดนลูกอะไรปะ
นะง่วงนอน นะครับอ่าดูเอาดูเอานะครับ
ระวังลูกนะพี่เออคนอยู่ข้างหลังด้วย
อยากกินเป๊ปซี่แล้วจริงๆนะหิวน้ำแล้วผมเนี่ยหิวมากเลยวันนี้ นะครับ
เออหลบลูกหน่อย
แม่ <laughs> อ่าวันนี้คงดูจุใจแล้วจะได้ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
น้องตื่นแล้ว อยากหลับ นอนอยู่อ่ะ น่าจะนอนอยู่
นะจะได้ดูวิดีโอย้อนหลังกันบ้างนะครับอืม
เริ่มเริ่มนอนเองนะ
พูดไทยไม่ชัด เขมรลาว
ยืนตื่นขึ้นมายืนหลับ ไม่เอาตอนนี้
มองสลันเนียง ส่งเสียงว่า รักเธอ อ่าวันนี้ เอฟ ซี ก็มานะเจอกันหลายคนนะ นะครับ ช่องเราก็เอ่อดู <laughs> นึกถึงคนยืนหลับอ่ะคนยืนสับประงกสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ